ผู้โดยสารทุกท่านโปรดคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย และกรุณาปิดอุปกรณ์สื่อสารด้วยครับ อุปกรณ์สื่อสาร ทำไมล่ะ มันจะพาเครื่องตกหรือยังไง ในพระราชบัญญัติการเดินอากาศฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นเครื่องบินอยู่ โดยหลายๆคนน่าจะได้ยินมาบ้างว่าคลื่นโทรศัพท์อาจไปก่อกวนระบบสำคัญของเครื่องบินได้ อย่างระบบสื่อสารกับภาคพื้น หรือระบบระบุตำแหน่งทั้งหลาย อุปกรณ์หลายอย่างเลยมีโหมดเครื่องบินเพื่อหยุดการรับส่งสัญญาณโทรศัพท์ เมื่อก่อนมันอาจจะจริง แต่เดี๋ยวนี้ระบบเครื่องบินต่างๆ มันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ และคลื่นโทรศัพท์ก็มีการกำหนดช่วงความถี่โดยเฉพาะเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องนี้ไปอีก ในบางประเทศโดยเฉพาะในยุโรป ให้ใช้โทรศัพท์บนเครื่องบินได้ตลอดทั้งไฟลท์แบบไม่ต้องเปิดโหมดเครื่องบิน แม้กระทั่งตอน take off กับ landing ด้วย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่อันตรายที่สุดของไฟลท์ไฟลท์หนึ่ง แต่แค่ว่าไม่ให้โทรบนเครื่องเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันคงไปกวนคนอื่นบนเครื่องมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจ บางสายการบินยังมี Wi-Fi บนเครื่องด้วย แต่น่าจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะผมว่า แต่ว่าทำไมในหลายประเทศถึงยังห้ามการใช้โทรศัพท์บนเครื่องอยู่ล่ะ คำตอบมันอาจจะง่ายๆอย่าง ก็ใช้มาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครมีปัญหาเลย ก็เป็นได้ หรือเพราะว่ามันมีความเสี่ยงก็ได้ หรือเป็นเหตุผลอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความปลอดภัยเลยก็ได้ ถึงผมพูดมาขนาดนี้แล้ว แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ละเมิดกฎนะ เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ ระหว่างนี้ก็เปิดโหมดเครื่องบินไปก่อนแล้วกัน และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมสรุปมาได้ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ ผมไปละ